你好สวัสดีค่ะ วันนี้เหล่าซื้อก็จะมา สอนภาษาจีนกันอีกแล้วนะคะ跟张慧静老师学中文มาเรียนภาษาจีนกับจาง慧静老师กันนะคะ วันนี้เราจะเรียนอะไรกันบ้าง เราไปดูกันเลยว่าเราจะเรียนอะไรบ้างอ่า今天我们来学声母วันนี้เราก็จะมาเรียนอะไรคะเด็กๆอ่ามาเรียน声母พยัญชนะ มาเรียนเรื่องพินอิน声母พยัญชนะ เรามาดูที่声母ก่อน อ่ะมีอะไรบ้าง อันนี้คืออะไรคะอืมเป็นการเทียบเสียงของพินอินนะคะ สี่ตัวนี้นะคะ จากบนลงล่างจะอ่านได้สาม สามอย่างด้วยกัน จะอ่านปพมฟหรือว่าปัวปัวมัวฟัวหรือว่าเปเพเมเฟได้ทั้งหมดนะคะ เทียบเป็นอ่ะเทียบได้เป็นเทียบได้เป็นตัวอักษรปพมฟอืมเปเพเมเฟก็ได้ปพมฟก็ได้ปัวพัวมัวฟัวก็ได้นะคะเด็กๆใจหลายเตอเธอเนอเลออ่าเทียบได้เป็นตัวอักษรอะไรคะตออันนี้ก็ทอนอลอนะคะเตอเธอเนอเลอใจหลายเกอเคอเฮอจีชีซีจือชื่อชื่อยือเด็กๆอ่านการเทียบเสียงไปด้วยนะคะจือชื่อซืออ่ะเสร็จแล้วเรามาดูสระ韵母สระเดี่ยวในภาษาจีนมีทั้งหมดหกเสียงสัทธาอักษรที่แทนเสียงสระเดี่ยวมีดังนี้นะคะ R อ เอ อี อู อืสระผสมสระผสมสองเสียงในภาษาจีนมีทั้งหมดเก้าเสียง I เอา เอีย อัว เอือ เอย โอ เอีย อัวสระผสมสามเสียงในภาษาจีนมีทั้งหมดสี่เสียง เอียว อิว อวย อะไรคะ สระอูกับอีอุยเป็นเอือนะคะ อันนี้เอืออุยมีสระอะไรบ้างบวกกัน อูเออีพูดเร็วๆก็จะได้อุยสระอุย ใจหลายสระผสมนาสิกนะคะสระผสมนาสิกในภาษาจีนมีทั้งหมดสิบหกเสียงเสียงที่มันขึ้นจมูกค่ะเด็กๆอัน อง เอิง อิน อิง อวน อวง อวน อัง เอิน เอียน เอียง อง อุน อวง อุน เด็กๆค่อยๆฝึกอ่านออกเสียงนะคะ เราซื้อมีคำอ่านภาษาไทยให้อยู่ เด็กๆก็สามารถฝึกได้หลายรอบเลยนะคะ ฝึกไปเรื่อยๆ เสียงวรรณยุกต์ในภาษาจีนในพินอินนะคะ จะมีทั้งหมดกี่เสียง มีอยู่สี่เสียงพร้อมกับอ่าชิงเซิงเสียงเบาด้วยนะคะ เสียงที่หนึ่งสัญลักษณ์นี้นะคะ เสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม เสียงที่สี่นะคะ เสียงที่หนึ่งเทียบได้กับเสียงสามัญ เสียงที่สองจัตวา เสียงที่สามเอก เสียงที่สี่โท แล้วก็จะมีเสียงเบาหรือว่าไม่มีเสียงครึ่งเสียงนั่นเอง ไม่มีสัญลักษณ์ มีเสียงแต่ว่าไม่มีสัญลักษณ์ก็คือเสียงเบาครึ่งเสียงนั่นเอง ที่ไม่ได้ใส่สัญลักษณ์ลงไปในพินอินนั้นๆนะคะ อ่ะ เรามาทดสอบกันดีกว่า อันนี้อ่านอ่านว่าอะไรคะเด็กๆ อ่า เดี๋ยวเราซื้อชี้แล้วก็ฝึกอ่านเลยนะคะ คำที่หนึ่ง อ่านออกเสียงเลยค่ะ สอง สาม สี่ อ่า เก่งมาก เหินปัง ฝึกอ่านออกเสียงไปเลยนะคะ ปัว พัว มัว ฟัว เปอ เพอ เมอ เฟอ ปอ พอ มอ ฟอ ได้ทั้งหมดเลยค่ะ หนึ่ง อ่ะ คำนี้นะคะ อ่า คำที่หนึ่งอ่านออกเสียงค่ะ ต่อไป ต่อไป โอเค ต่อไป ต่อไป ตัวนี้ค่ะ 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 นี้ค่ะ อันนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ฝึกอ่านออกเสียงมาเลยเลยนะคะ ตัวนี้ค่ะ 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 ใจร้าย ต่อไป ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ยังมีอีกนะคะ พยัญชนะกึ่งสระเป็นได้ทั้งพยัญชนะและสระ สองตัวนี้ก็คือตัวคือ e แล้วก็ u นะคะ e u อ่ะ ต่อไปเรามาดูเชิงเตี้ยวกันบ้างนะคะ เชิงเตี้ยววรรณยุกต์ อันนี้คือเสียงที่เท่าไหร่คะ เสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม เสียงที่สี่นะคะ เสียงที่หนึ่ง เสียงที่สอง เสียงที่สาม เสียงที่สี่นะคะ สามัญจัตวาเอกโท อ่ะอันนี้เราซื้อก็มีตารางคำศัพท์ให้เด็กๆฝึกอ่านนะคะ เด็กๆก็สามารถไปฝึกอ่านตาม ภาษาไทยที่มีกำกับได้เลยนะคะ ภาษาไทยมีกำกับ เสียงพยัญชนะให้ มีกำกับเสียงสระเดี่ยวให้นะคะ เสียงผสม สามารถฝึกอ่านได้เลยนะคะ ทั้งหมดนี้เลยนะคะ เด็กๆวันนี้เลย เสียงพยัญชนะ เสียงสระเดี่ยว เสียงสระผสม อ่ะทีนี้เรามาดู生词กันบ้างนะคะ生生词ที่อยู่ในเอ่อ 课文บทเรียนของพวกเรา อันนี้คือ句子นะคะ句子ประโยค我吃饭我吃饭ฉันกินข้าว他喝水他喝水เขาดื่มน้ำ我洗手我洗手ฉันล้างมือ大鱼吃小鱼大鱼吃小鱼ปลาใหญ่กินปลาเล็ก อ่ะเรามาดู生词คำศัพท์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ฝึกอ่านไปพร้อมๆกันกับเหล่าชื่อนะคะ我吃饭我吃饭ฉันกินข้าว他喝水他喝水เขาดื่มน้ำ我洗手我洗手ฉันล้างมือ大鱼吃小鱼大鱼吃小鱼ปลาใหญ่กินปลาเล็ก อ่ะเรามาดู句子ประโยคใน课本แบบเรียนของเรากันอีกนะคะ鸟吃虫鸟吃虫นกกินหนอน牛羊来吃草牛羊来吃草วัวแพะมากินหญ้า他们来吃饭他们来吃饭พวกเขามาทานข้าว我们去门口我们去门口พวกเราไปหน้าประตู อ่ะ来看生词ดูคำศัพท์ค่ะ鸟吃虫鸟吃虫นกกินหนอน 牛羊来吃草牛羊来吃草วัวแพะมากินหญ้า他们来吃饭他们来吃饭พวกเขามากินข้าว我们去门口我们去门口พวกเราไปหน้าประตูอ่า我们来看课本นะคะแบบเรียนของเราอีก牛羊来吃草นะคะดูสับเปลี่ยนคำศัพท์ในที่นี้ก็คือเอามาที่ห้วนแทนที่คำนะคะมีเนียว来吃虫牛来下水老人来上车我们看生词ดูคำศัพท์鸟来吃虫นกมากินหนอน牛来下水วัวมาลงน้ำ老人来上车คนแก่ทำอะไรคะอ่ามาขึ้นรถ再来我们看我们的拼音เรามาดูพินอินกันอีกหนึ่งรอบนะคะอันนี้คืออะไรคะชื่อบวกกับเออเสียงที่สามเท่ากับเชอชื่อเอเชอชื่อเอเชอนะคะอ่า我们来看生词นะคะดูที่课本ของพวกเราใน生词นะคะ们พวก我们พวกเรา他们พวกเขาอ่ะเรามาดูตัว语วลีกันนะคะ上来上去下来下去去门口去上车来吃饭来喝水吃草吃虫吃下去喝下去มาดู生词กันค่ะที่เพื่อแปลภาษาไทยนะคะ我们我们พวกเรา他们他们พวกเขา上来上来ขึ้นมาเสีย上去上去ขึ้นไป下来下来ลงมา下去下去ลงไป去门口去门口ไปหน้าประตู去上车去上车ไปขึ้นรถ来吃饭来吃饭มากินข้าว 来喝水来喝水มาดื่มน้ำ吃草吃草กินหญ้า吃虫吃虫กินหนอน吃下去吃下去กินลงไป喝下去喝下去ดื่มลงไป โอเค完了我们来复习นะคะ พวกเราต้องมาทบทวนบ่อยๆนะคะ每天复习ก็จะได้จำ生词คำศัพท์ไปได้ด้วยนะคะ今天就学到这里นะคะ再见วันนี้ก็เรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆ再见บ๊ายบายค่ะ。